สวัสดีครับ วันนี้ข้าวฟ่างมังกรน้อยพามาดูแปลงนาของนิวอนะครับ ที่หนองจอกนะครับ มาดูข้าว 5451 นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นแปลงนาของนิวอนะครับ ด้านขวามือนะครับที่มี ไม้ปัก ถุงนี่นะครับ เป็นแปลงนาของนิวอนะครับ สองฝั่งนี้นะครับเป็นพันธุ์ข้าว พันธุ์เดียวกันนะครับ 5451 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ งามมากนะครับ ของนิวอนะครับ แต่กอดีนะครับ กอใหญ่มากเลยครับพี่น้องครับ ดูกอข้าวครับ นี่นะครับ โอ้โห สมบูรณ์แข็งแรงมากครับ ดูครับขนาด บนคะนาก็กอใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะออกรวงนะครับ นะครับ ถึงปลายนู่นครับที่ธงสีขาวถึงปลายนู่นนะครับ ด้านปลายนู่น ทั้งหมดนี้เลยครับ ก็ติดตามผลงานนะครับ ตัวเทนเดอร์นะครับ แล้วก็ แร่ภูเขาไฟนะครับเรดลาวาฮอร์โมนกิ่งทองนะครับ ที่ นาผืนนี้ใช้นะครับ ก็ยังเขียวสมบูรณ์นะครับ แต่กอดีนะครับ นี่นะครับ ดูบนคะนานะครับ โอ้โห แปลงนี้ใช้ โดรนหว่านนะครับ ข้าวก็เลย ขึ้นบนคะนาเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ ใช้เคมีนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ข้าวจะ ไม่เสมอกันนะครับ ต้นจะเล็กกว่า คล้ายกันนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับดูความสมบูรณ์นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกนะครับ วันนี้ก็ให้ชมผลงานกันนะครับ แปลงนาที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ ของบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชคนะครับ นี่นะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ช่องข้าวฟ่างมังกรน้อยได้ที่เบอร์โทร 0871127848 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่น้องท่านใดที่ ผืนนามีปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มดินเป็นสนิมดินแน่นดินตึงนะครับ ต้องการปรับปรุงดินนะครับ ให้เพาะปลูกนะครับ ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ติดตามผลงานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดติดตามช่องข้าวฟ่างมังกรน้อยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ